ากสวัสด <oh> no! ีค่ะเฮ้ยราเสดีใคราเสดีค่ะใครมาเสดีค่ะาสดีค่ใคาเสดีค่ะคมาเสดี่ะคเสดีค่ะครมาเสดีค่ะคมเสดีค่ะรสดีค่ะครมาเสดีมาเสดีค่ะใคมสดีค่ะใครมสดีค่ะาสดีค่ะัาสดีค่ะใค้งสดีค่าเสดีค่ะใครสดีค่ะตเสดีค่ะสดีค่ะใคสดีค่ะในห้อเสด่ะตัวเสดค่ะ คนอะไรออล่าพุ่งกระฉูดมากเลยเกินไปแล้วพี่ขอบคุณมากครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเจอตัวจริงแล้วเนาะแล้วในเมืองไทยด้วยนานแล้วครับผมนานมากเป็นเป็นปีได้แล้วนะครับเป็นปีสองปี 同 B 了吗？两年了，是是的，两年了。两年了还没在这边呢，出现工作啊？因为他在国内工作非常多，就是这次他也是在录国内的 P 歌，对吗？然后呢，也是抽时间，然后来到我们的发布会，嗯，也是他的第一部电影，แล้你。วันต你้งใจมาเจอแฟนในงานนี้เลย。是。他，就，没，得，有，回来，泰国，做，工作，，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 

เป็นอย่างไรบ้างนอกจากที่กลับมาบ้านเกิดแล้วยังเป็นต้นสังกัดด้วยที่ได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะความรู้สึกแบ่งปันให้แฟนๆได้ได้ฟังเลยค่ะก็ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่ายังไงตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาในวงการการเป็นศิลปินจริงๆริงจังๆ,ๆครับอินไซด์อินเทอร์เนเมนต์ก็ดูแลอย่างดีมาตลอดดูแลเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งเลยครับแล้วครั้งนี้กลับมาทุกๆคนก็ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือว่าคุณเฉินหายตรงทุกคนก็ดูแลอย่างเป็นอย่างดีมากๆแล้วก็ได้ทํา หนังเรื่องนี้ขึ้นมาให้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ด้วยความที่เราฟังเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ครับก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตรงกับตัวเองในหลายๆเรื่องดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าเื่นๆมากๆครับครับถ้าอย่างนั้นพาเดินทางย้อนกลับไปนิดนึงนะเพราะวันนี้มีแฟนๆทั้งจากไทยและจีเนาะอยากรู้ว่าชีวิตของน้องนายเนาะเสียวเจียว在啊中国ง边生活 วงจัวจะไร่อจนมาอย่างมีความทรงจำอะไรพิเศษพิเศษที่อาจจะไม่เคยเล่าที่ไหนแบบว่าแบ่งปันกันนิดนึงกับทุกคนที่นี่ได้ค่ะเอ่อนายรู้สึกว่าถ้าเป็นความทรงจําพิเศษนะครับจริงๆมันก็พิเศษมาตลอดเพราะว่า4ปีมานี้ไม่ว่าจะเป็น i n s i ซ e ์เอนเตอร์เทนเก็ก็ตามหรือว่าเป็นแฟนๆก็ตามครับทุกคนให้ความสนับสนุนมาตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็พยายาม ที่จะยืนอ,อยู่ข้างๆเราก็พยายามส่งกําลังใจให้เสมอดังนั้นนายรู้สึกว่า4ปีที่ผ่านมานี้ทุกอย่างทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าเป็นสิ่งที่ทําให้เรารู้สึกว่ามันจะต้องทําให้เราพัฒน,นาเติบบีอะไรอย่างรครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นเลยทําให้มีนายในวันนี้นะดังนั้นนายรู้สึกว่า4ปีที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆครับ mm hmm. so basically I think so I have been asked like what is like the most special moments for like mm, four, moment for four memory, years yeah. so basically i think everything because you know inside entertainments and you know the fans you guys always supporting me so thank you so much I love you. thank you <coughs> so just I mean, really really mm, fan, fan. <laughs> แฟนคุณนี่นะ่ารักมากทุกคนเลยนะใช่ครับแฟนๆน่ารักมากเอืมพราะแฟนๆอยากรู้หรือยังว่าความพิเศษที่อินไซต์จะดให้ร่วมกับน้องนายเนี่ยมันพิเศษขนาดไหนผู้หลิวหาคงจะต้องรบกวนผู้หลิวแบ่งปันหมือนกับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นไงจริงๆอยากให้ดูเอ่อเนี่ยอะไรนะชื่อของเรื่องนี้หน่อยอ่าอุ้ยชื่อนี้ไปค่ะมา the last last wish place, ใช่ค่ะก็คือความปรารถนาในชีวิตสุดท้ายนะคะความอู้อุชื่อแบบ ถ้าเป็นภาษาจีนชื่อจีนคืออะไรนะ,ะชื่อจีนก็คือ最后的遗愿ใช่รจริงๆเรื่องนี้ต้องขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งที่เขาให้ชื่อนี้ไว้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่นะความรักที่ไม่ว่าเราจะกับพ่อแม่ครอบครัวค,คนเรารักใช่ไหมคะเราจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรเรายังมีเวลาเดี๋ยวค่อยบอกรักก็ได้แต่ว่ามีวันหนึ่งคนที่เรารักหรือว่า 呃，คนที่เราลักนะคะจะเราไปเราเพิ่งรู้ว่าคือสายไปแล้วก็เราก็พยายามไปทำที่ว่า last wish ที่เขาฝากกับเราได้จีจีตงหนานมันคือสายไปแล้ว哦，因为我们一直觉得我们有时间<对>不要着急，所以我们觉得说其实这个故事它的中心呢就是就是在我们彼此都还活着的时候，就是如果你爱你的家人爱你的爱人，请尽情的把你的爱就是告诉他。 然后表达出来，不要在他的生命的最后一刻说：“啊、哦，我原来浪费了那么多时间，我应该去为他做最后的 last wish。”所以其实中国有句话叫做“子欲养而亲不待”。所以其实我们这个电影，我们希望就是说他像姥姥的外孙一样，就是能够让更多的人引起共鸣。啊、呃，就希望这部电影的话，能够带给大家更多的思考。 还有就是温暖，去珍惜眼前人，珍惜我们现在活着的人。嗯，我一听到，心酸嘞，有眼泪。没想เตรียมชิดชู้นะจ๊ะ。long nai ครับแล้ว long nai รับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้你的角色是怎么样的？分享一下。รับบทเป็นใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความสำคัญครับ。ไม่อยากไม่อยากพูดเยอะอยากให้ติดตามหนังดีกว่าเพราะว่า。 ไม่อยากสปบอยเยอะเพราะว่าจริงๆตัวเรื่องมันค่อนข้างใกล้ตัวกับทุกๆคน<ช>มากๆครับจริงๆไม่ได้แค่ใกล้ใกล้ตัวกับนายคนเดียวเป็นเป็นเรื่องที่นายอยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่าจากที่นายฟังเรื่องย่อแล้วก็ได้เข้าไปสัมผัสจริงๆกับเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนายรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พอฉายออกมาทุกคนน่าจะได้รับความรู้สึกหรือว่าได้รับสิ่งที่ทําให้ตัวเองรู้สึกว่าจะต้องรักคนที่อยู่ข้างหน้าเรา มากขึ้นเยอะๆครับดังนั้นก็อยากให้ดูเองมากกว่าเพราะว่าสปอยมันไม่สามารถที่จะ represent ทั้งหมดความนิยามของหนังเรื่องนี้ได้นะครับนี่ไงคำน,นิยามของของภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีนิยามหรือการตีความที่แตกต่างกันออกไปเนาะเพราะฉะนั้นนะครว่านั้นในมุมของอินไซต์บ้างดีกว่าคุณเหลียวคะ,ะในมุมอินไซต์คาดหวังยังไงแค่ไหนยังไงกับหนังเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนะาะทั้งในมุมของคนดูด้วยแล้วก็ในมุมของตลาดต่างประเทศด้วย เออคือก็อย่างที่เมื่อกี้กล่าวสักครู่เนาะก็คือเราก็อยากให้ผู้ชมได้กำลังใจแล้วก็ไปเลิกถึงชีวิตจริงของเราแล้วก็ให้ตรงที่เรามีชีวิตอยู่นะคะให้แบบอบอ,อุ่นกันแล้วก็คือว่าคือให้แบบรักษาความสัมพันธ์ที่ในครอบครัวคนที่เรารักหรือว่าคนที่รักเราให้ดีๆนี่คือสําหรับคนใชใ้รู้สึกไดค่ะแล้วก็คือเรื่องนี้จริงๆเราวันแผนว่า เออ่จะให้เรียกว่าอะไรนะอยากให้เรื่องนี้เออ่ใช้ที่เมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยค่ะว้าวอุ้ยน้องนายจะไปทั่วโลกเลยอุยสาธุสาธุค่ะทุกคนโอ้ไปๆสาธุดีกันสามสนึ่งสาธุทุกท่านคะเราฟังกันมาถึงขนาดนี้คงจะต้องให้น้องนายนะคะเสี่ยวจิ๋วนะคะก็นั้นจะช่วยอีกอย่าอมีอีกหนึ่งอ่าคือไหนก็ส่องขั่วกลัวอ่า จะ对你来说我觉得一切都不能说ทั้งหมดทุกทุกหมดเลย everything เยะะขาบอกว่า<อ>มีสปอยแลย้วไนี่ยว่ามีส่วนไหนที่พูด <c oughs> ไม่สาม,มารถสปอย,ยได้นะผมบอกว่าทุกอย่างเลยครับโอ้แสดงว่าทุกทุกจังหวะเนี่ยมันเป็นมันมีความเชื่อมโยงไปหมดใช่ครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนแานๆฝากติดตามผลงานชิ้นนี้หนก็ฝากทุกคนเป็นกาลังใจให้แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม The Last Wish ได้ครับแล้วก็สําหรับตัวในเองยังไง ช่วงนี้ก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆอย่างให้ทุกคนคอยติดตามครับแล้วก็ยังไงก็ตามจะไม่ทําให้ทุกคนผิดหวังครับก็ฝากภาษาไทยครับคิดคิดภาษาฝากติดตามฝามสกสนฝากฝากใจฝากนกุ่นโปรดเชื่ <laughs> อในตัวผมขอใเชื่อในตัวนายนะครับจะไม่ทําให้ผิดหวังครับผมโอ้โหขนาด,ด,น,ดนี้เนาะมันขอบไปเหนียวแน่นมากๆนะคะ คุณบอกว่าวันนี้นไหนๆก็ได้มาเจอแฟนคลับั้งทีนานๆได้มาเจอดีไว้หในเมืองไทยคุณมีของขวัญพิเศษมาให,ให้ด้วยหรือเปล่าอ่ออีกอันนึงใช่ไหมหมายถึงว่าจะหลังงานใช่ไหมอ่าใช่หลารอยา่นางห้ก่อนนิดนึงแ,แพแนๆมาได้เลยก็อ่ะ,อ,ะอันไหนอ่ะมีเยอะแยะเลยครับอ่อ,อก็นอกจากอีกประมาณวันสองวันข้างหลังจะมีงานวันเกิดของตัวเองที่หนานจริงแล้วนะครับก็ที่นี่ก็อีกสักครู่ก็จะเอามีเพลงมามอบให้ทุกคนเพลงนะครับ จะไ้เราป่อยไว้เรางนแสาวคอยากเเราดวกมอยาเ็นเรายกมยเัวไมอยากาไอากเรคอย่เนั้วยนไหยนันไหยเห็นกเราอยากเนกคอากเหัร้ยันหนั้นอยนกายนไอยนคุณอคุ